บ๊ายบาย น้องกูเกิลจะไปดูอะไรครับ ไปดูอะไรนะ ดูแต่ยีราฟอะเหรอ ดูสิงโต น้องกูเกิลมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับ วันนี้ไปดูอะไรนะ น้องกูเกิลไปดูอะไรครับ น้องกูเกิลตัวอะไรอยู่ข้างหน้าน่ะ <laughs> ตัวอะไรครับ โซนนี้เป็นโซนอะไรครับ น้องกูเกิลชอบดูสัตว์มากๆเลย อุ้ยสิงโตขาว มาดูสิงโตขาวกันนะครับ น้องกูเกิลมาดูสิงโตขาวนะครับ
บ๊ายบายสิงโตบ๊ายบายสิงโตเลย นี่ตัวอะไรลูก รถ
น้องกูเกิล ดูพี่สิงโตก่อนนะ
ไหนผีน้อยจะมาเนี่ย สิงโตมันน่ะรู้จักมั้ยเนี่ย
อุ้ยสิงโตมาแล้วน่ะ
สิงโต
เอา อุ้ยอยู่พี่สิงโต
กัดนะ ลูกมัน เรียกเป็นสิงโต
ขับรถเดี๋ยวให้พี่เขาขับก่อนลูกเดี๋ยวค่อยขับ
พี่เขาขับ
น้องกูเกิลนั่งตรงหินได้ไหมลูกมาม่าจะถ่ายรูปกับพี่สิงโต
คนเก่งไอ้เก่งจังเลยนั่งลงได้ไหมลูก
เดี๋ยวมาม่าพาขี่รถ นี่
พาขี่รถนั่งก่อนนั่ง อ่ะขี่รถก็ได้
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวหมวกลูกหมวก
ไม่ต้องใส่
ได้ขี่ได้ครับ ขี่รถเลย อ้าวขับรถเลย ขับรถเลย โอ้โห น้องกูเกิล
ครับ พี่สิงโตลูก
ไหนพี่สิงโตอยู่ไหนลูก
บ๊ายบายพี่สิงโตได้ไหม บ๊ายบายเออบ๊ายบาย
โอ้ยพี่สิงโตนอนหลับหรือเปล่าน่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม พี่สิงโตหลับ
ครับ ดูพี่สิงโตไหมดูพี่สิงโตไหม อ่ะปิดปิด
โอ้โห ขับรถหนีพี่สิงโตเหรอ ดูขี่รถ โอเค